เราจะไปที่ไหนวะ
เขากระโจม
เขากระโจมนะครับ เราจะไปพิชิตเขากระโจมด้วยมอไซค์ Nouvo SX ในตำนานแล้วก็เวฟ100ในตำนาน ตอนนี้อีกนิดเดียวจะเป็นตำนานแล้ว
ทำไมปั๊มไม่แรงก็ทีเหี้ย
ปั๊มเลย
แบบตำนานไง
ครับ เดี๋ยวเราจะไปพิชิตกันนะครับ เขาบอกว่าทางนี้โหดมาก ถ้าเราไปพิชิตได้เราก็จะ ถือว่าภารกิจสำเร็จวันนี้ เดี๋ยวไป เรียกว่าอะไรลุยกันเลย Let's go
ตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมนะครับผม แล้วก็ระหว่างทางนะครับ เราก็จะพักกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ ราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันตรงป้ายหน่อย
เมืองราชบุรีแล้วนะครับ พักรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ลุยกันต่อเลยครับ อยู่ที่ปั๊มปตทครับ ปั๊มนี้ก็สะอาดมากนะครับ เป็นปั๊มสมัยใหม่ สวยงามเลย โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อ เป็นไงบ้างบรรยากาศยามเช้าที่ ราชบุรี นี่นะครับ แฟนคลับวันนี้
ภาพนี้ก็เป็นทางขึ้นเขากระโจมนะครับผม ต้องใช้รถกระบะ 4x4 เท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นได้ครับ ครับจังหวะนี้ก่อนเราจะขึ้นเขานะครับ รถของเพื่อนผมเวฟร้อยตำนานนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนสเตอร์ ก่อนจะขึ้นนะครับ และนี่ก็มาถึงจุดแรกนะครับ ที่เราเจอปัญหากันเลยคือว่ารถผมนะครับ เป็นรถ automatic นะครับ ซึ่ง มีจุดด้อยในการขึ้นเขาอยู่แล้ว จุดนี้ก็เลยทำให้พวกเราติดแงกนะครับ มันเป็นจุด ทางสุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ติดครับผม ขึ้นไม่ได้ครับ พยายามมองซ้ายมองขวา หาลายในการขึ้นครับ ก็ขึ้นไม่ได้ครับ ตรงนี้มีจุดเดียว สุดท้ายครับ ก็ พยายามครับ พยายาม ใช้ทักษะที่มีนะครับ พยายามดันครับ สุดท้ายก็ต้องลงครับ ลงเดิน แล้วก็เข็นขึ้นไปครับ จุดนี้ก็บอกเลยว่าเป็นจุดแรกที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ กลับใจเหลือเกินนะครับ แต่ไหนๆเราก็มาแล้วครับ ในที่สุดผมก็ผ่านจุดนี้ขึ้นมาได้นะครับ สำเร็จเรียบร้อย
นู่นดูนู่นก่อน
และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงลานหินหนึ่งนะครับ เป็นลานหินที่ หินจริงๆครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ <laughs> ที่อยากจะกลับใจนี่นะครับ ตอนนี้กำลังมองดูหาลายครับที่จะขึ้น แต่ก็ต้องให้เพื่อนนะครับ ที่ขับเวฟร้อยตำนานนะครับ มาช่วยดันข้างหลังนะครับ ไม่งั้นผ่านจุดนี้มาไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันชันแล้วก็ มีหินที่เป็นร่อง แล้วก็ตอนนี้รู้สึกคลัตช์จะเริ่มไหม้นะครับ มีกลิ่นโชยออกมาแล้ว ก็เลยต้องให้เพื่อนมาช่วยนะครับ แล้วก็พอถึงก็ต้องพักรถทันที ครับก่อนจะถึงลานหิน2นะครับ จะมีจุดถ่ายรูปที่สวยมากนะครับ เป็นริมหน้าผาจุดหนึ่งนะครับ จะผ่านตรงศาลก่อนนะครับ ก่อนถึงลานหิน2นะครับ อันนี้ก็เป็นลานหิน2นะครับ ที่ ก็ยาก จุดหนึ่งนะครับ ทางขึ้นโหดจริงๆ ก่อนจะข้ามแอ่งไปนะครับ ขอถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนข้ามก็ ภาวนาให้ไม่ล้มนะครับ ครับจุดนี้ขึ้นมาก็พักถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นลาน500นะครับ ตรงนี้คาร์ดก็เริ่มไหม้เลยครับ แวะถ่ายรูปกันก่อน พักให้หายเหนื่อยครับ ก่อนลุยกันต่อ พอเห็นทางข้างหน้าแล้วก็รู้สึกท้อขึ้นมาอีกทีเลยครับ แต่ยังไงมันก็ต้องไปให้ถึงนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ติดอีกรอบหนึ่งครับผม ครับตอนนี้นะครับน่าจะเป็นลาน800นะครับ ก็แวะถ่ายรูปกันอีกตามเคยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวขึ้นนะครับ จังหวะนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ผมนะครับกำลังจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็ได้ติดอยู่บน เนินนะครับ ซึ่งรถมันกำลังจะถอยหลังลงนะครับ ต้องรอเพื่อนมาช่วยนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ จุดนี้ ครับและภาพนี้พวกเราก็ได้ฝ่าลาน 800 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความรู้สึกในตอนนั้นก็คือ หิวข้าวมากครับ แล้วน้ำก็กำลังใกล้จะหมด ผมก็เลยตัดสินใจพักก่อนครับ แป๊บหนึ่ง แล้วก็มองไปข้างหน้านะครับ ก็ เห็นทางขึ้นที่เป็นลานพันครับ ก็รู้สึกท้ออีกทีเลยครับ เพื่อนผมก็ ตอนนี้ใจก็ตกไปอยู่ที่ตาตุ่มหมดแล้ว ก็เลยต้องมองวิวสวยๆข้างทางด้วยครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเขากระโจมแล้วนะครับ จุดสุดของประเทศไทยนี่นะครับ ดูบรรยากาศ
นี่ครับเป็นจุดที่เขา ไว้ถ่าย ยังไงเพื่อน
อืม
สุดยอดไหม
สุดยอด
สุดๆเลยนะไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะ
ร้อนอ่ะ
ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะ มันคือที่สุดแล้วล่ะ เนี่ยวิบากเขาบอกว่าถ้ากูผ่านมาตรงนี้ได้ตรงไหนก็ไปได้แหละ นี่นะครับบรรยากาศบนเขากระโจมครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
นั่นฝั่งนั้นเป็นฝั่งประเทศพม่านะครับ
พม่าครับ
อืม
เนี่ยเห็นภูเขาเนี่ยเป็นพม่าแล้ว
เป็นแบบหมู่บ้านอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่เราเหมือนได้มาเที่ยวพม่าด้วย
อืมฝั่งประเทศพม่า
สุดยอดเลยครับ สุดจริง ครับแล้วตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะกลับแล้วนะครับก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็เอา กิฟต์ของแฟนผมนะครับติดไว้ตรงที่ ล้อของรูปนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับพอดีเราไม่ได้เอาสติกเกอร์มาด้วยนะครับ ขาลงก็เผอิญเข้าใจผิดนะครับว่า จะลง มีอีกทางหนึ่งนะครับให้ลงแต่เราเผอิญไปลงทางเดิมนะครับซึ่งเป็นทางที่เขาไม่ลงกันนะครับซึ่งมันชันมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมขาลงเนี่ยมันยากกว่าขาขึ้นก็เพราะว่าเราเข้าใจผิดนะครับว่าทางที่เรามาคือทางลงนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันมีอีกทางหนึ่งครับก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้แล้วก็ทำให้เราผ่านมาได้โดยที่เรา ไม่เกิดความกลัวใดๆแล้วก็ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงไปด้วย